We're the lads, oh, we're the lads, oh, we're the lads. Oh, we're the lads. Oh, we're the lads.
แล้ว
อ่ะ
ท้ายรายการนี้คุณดี้มีโปรแกรมการแข่งขันที่
อ่า
ต้องไปดูกันด้วยนะตลอดนะ
ใช่
ค่ะสำหรับทีมรักของบ้านเกิดของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้เลยนะคะวันเสาร์ที่
ใช่ครับพลาดไม่ได้
6 ตุลาคมนะคะปากน้ำโพ NSRU พบกับพิษณุโลกที่นครสวรรค์นะคะสนามกีฬากลางนะคะ
ใช่ครับ
จำสนามไว้ให้ดีนะครับอย่า
สนาม
เวลา
สับสน
กีฬากลาง
เวลาเวลา
นะครับ
ต้องบอกย้ำก่อนนะเวลานะคะ
บอกด้วย
18 นาฬิกาย้ำก่อนว่าปากน้ำโพ
ครับผม
NSRU เนี่ยเขาเปลี่ยนสนามนะคะจากสนามที่เคยเล่นที่
ครับผม
ที่บึงเสนา
ที่บึงชัยนาท
บึงเสนาทวันนี้นะคะเปลี่ยนไปที่สนามกีฬากลางแล้วนะคะสนาม
ครับผม
คือ
ใหญ่ขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้น
มันหลายอย่างเนาะ
คือ
ค่ะ
เนื่องจาก ผมเชื่อว่าตอนนี้มันเหลือทีมเดียวแล้วคือตอนนี้ทั้งแฟนนครสวรรค์ FC เนี่ยก็คือจะมาให้กำลังใจทีมเพื่อนของตัวเองทีมบ้านเกิดตัวเองเหมือนกันอีกทีมนึงคือ
ครับ
ตอนผมเชื่อว่าถ้าเป็นบึงเสนาเนี่ยรองรับไม่พอแน่
ค่ะ
ด้วยแล้วก็การสัญจรไปมาคมนาคมด้วย
และอีกอย่างคือแมตช์นี้สำคัญตรงที่ว่า อัศจรรย์เนี่ยอาจจะต้องแบ่งต้องมีการแบ่งจริงๆเพราะว่าแฟนพิษโลกคิดว่าก็น่าจะมาเยอะแล้วก็เราเกรงเรื่องความไม่ปลอดภัยนี่จากก็อยากจะให้ไปดูด้วย
แฟนคลับพี่โลกเขาเยอะ
ความเป็นน้ำใจนักกีฬา
ดูเป็นกีฬาค่ะ
คือจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีอ่ะเนาะ
ชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้เขาจะอะไรมาเรายอมได้เราก็ยอม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายอมเราไม่ได้เราก็เอาเลยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ก็ถ้ากลัวก็อยู่ใกล้น้องต่อไว้เพราะว่าน้องต่อพกของไปด้วย
ครับ
ไม่ใช่
ฮะยาดมกลัว
ไอ้คนเมื่อกี้นี่ไงเอาละค่ะย้ำอีกครั้งค่ะเริ่มเตะ16 นาฬิกา 18 นาฬิกานะคะ
18 นาฬิกา
ครับผม
วันเสาร์ที่ 6 ตุลาก็ถ้าเกิดใครสนใจนี่ก็ไปจับจองพื้นที่ก่อนนะคะ
ครับเพราะว่าคาดว่าคนมาเยอะมาก
5 โมงก็เริ่มไปกันได้แล้วนะคะ
ครับผม
ที่สนามกีฬากลางนครสวรรค์ค่ะ
ก็บางทีการคมนาคมนะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะก็หนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ให้อภัยกัน
ใช่ คือเนี่ยตอนเนี้ยเวลามันประจวบเหมาะแล้ว6 โมงเนี่ยคือเลิกงานกันหมดแล้วเนี่ยเลิกงานปุ๊บมันดูได้เลยถ้าคุณมาช้าคุณอาจไม่มีที่นั่งนะนัด
We're the lads, oh, we're the lads, oh, we're the lads. Oh, we're the lads. Oh, we're the lads.